คลิปนี้ก็ เป็นรายการกล้องส่องพระ สยามกับอาจารย์ Sutus Munketwit นะครับ ก็เอาพระ ที่บางคนไม่เคยเห็น แล้วบางคนก็บอกอ้าวพิมพ์นี้ก็มีด้วยหรือ เซียนใหญ่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือ พระพิมพ์นี้ก็ออกที่เดียวกันนะครับกับ วัด รัตนมหาธาตุศรีสัชนาลัยนะครับ หรือวัดพระปราง คือ พิมพ์นี้จะออกน้อยนะครับ ออกกุเดียวกันกับหลังปืนนะครับ อันนี้เรียกว่า หลังปืนแก๊ปนะครับ เนี่ยฮะ ลักษณะเหมือนปืนนะฮะ ก็จะมีสองพิมพ์นะครับ ปลายปืนเนี่ย ก็ จะอยู่ ใกล้ข้างบนนะครับ อีกพิมพ์หนึ่ง น่าจะเล็กพิมพ์เล็กกันนี้หน่อยหนึ่งจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ปืนเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง นะด้านหลัง แต่อันนี้ก็ จะเหลื่อมๆไปอยู่ข้างด้านบนนะครับจะมีสองพิมพ์ ดูเดี๋ยวชมเนื้อนะครับ พระร่วงหลังปืนแก๊ปนะ เนี่ยครับเนื้อพุนระเบิดน่าดูเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างนะฮะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ พระพิมพ์เนี้ย ไม่ค่อยได้เปิดเผย ให้คนรู้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามีไม่กี่องค์นะฮะ ของผมก็มีอยู่ 5-6 องค์ หลังปืนแก๊ปนะครับเนี่ย บางคนบอกอ้าวพิมพ์นี้ก็มีด้วยหรือเนี่ย นะครับ เกา เนี่ย เนื้อเนี่ยโอ้โหสนิมแดงเพราะมันเป็นเนื้อชินนะครับ เนื้อดินก็มีนะเนื้อดินก็หาน้อย เนื้อดินนี่ผมก็มีอยู่แค่องค์เดียวนะครับ หลังปืนแก๊ปดูนะฮะ ผุก่อน เพราะ พระนี่ ไม่ต่ำกว่า 700-800 ปีนะฮะ สมัยของสุโขทัย พระพิมพ์นี้ไม่ค่อยได้เปิดเผยนะฮะ ยาก ที่คนจะมีหรือจะเคยเห็นพิมพ์นี้นะฮะ เซียนบางท่าน ยังไม่รู้จักเลยนะครับ ก็มี ท่านอาจารย์ระดับประเทศเคยเอาออก ใน YouTube นะครับก็ไปเปิดดูกันแล้วกัน ว่าพระร่วงหลังปืนแก๊ปมีจริงไหมนะฮะ ก็ เข้าไปดูกันนะฮะ ผมอาจารย์สุทัศน์ Munketwit ก็เป็นข้าราชการครูบำนาญ เกษียณมาได้10 ปีแล้วทีนี้ก็มีพระ พอสมควร ก็พวกลูกๆหลานๆก็เอาไปใช้กัน ไปขึ้นคอกันแล้วก็ ที่มีอยู่อีกจำนวนหนึ่งก็ลูกชายทั้งสองคนนะครับ ก็ให้ เอามา ทำ YouTube เพื่อแบ่งปันให้กับผู้ที่อยากจะได้ ในราคาเช่า ไปใช้กันในราคา คุยกันนะครับ ต่อรองกันได้ นะครับ เป็นสมบัติของปู่ของพ่อ ที่ท่านเก็บไว้นะครับ ไม่ได้เปิดแผงขายตั้งแต่สมัยปู่สมัยพ่อ รุ่นผมก็ไม่มีแผงนะฮะ อยู่บ้านทำ YouTube ไลฟ์บอกกล่าวกันทั่วประเทศ และต่างประเทศก็มีหลายประเทศนะครับเป็น10ประเทศที่ดูนะฮะ แถบเอเชียมีอเมริกาทางยุโรปมี นะครับ ก็มีหลายท่านที่ ได้แบ่งปันไปใช้กันครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้กับผู้ที่ อยากจะ บูชาพระนะครับที่ ออกจากกุแท้ๆนะฮะเป็น ที่อยู่กับผมนี่ก็50 กว่าปีนะฮะ ที่ผมสะสมต่อจาก ปู่จากพ่อมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างแล้วก็มี LINE ID มี Facebook นะครับ